อ่ะสวัสดีครับผม วันนี้ นะครับอยู่กับเกม Dinkum นะครับ Dinkum วันนี้จะพามาทำเหมืองนะครับ โดย มีพลั่ว อันเดียวนะครับ กับของต่างๆที่เราไม่ใช้นะครับ เหมืองแบบนี้นะ อันดับแรกเลยนะครับ ทิ้งของลงไปนะครับ อ่า ของที่ไม่ใช้นะครับ ดอกไม้ อื้อ เมล็ด ขอนไม้ เมล็ดหญ้า เมล็ดอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ ยกเว้นอ่าพวกเมล็ดนะครับ พวกเมล็ดที่มันปลูกปลูกเมล็ดต้นไม้แบบ ยกเว้นพวกเมล็ดต้นไม้นะครับ พวกซีดเนี่ย เอ่อ เอ่อ เอาเป็นพวกผลไม้ พวกพวกเมล็ดต้นไม้นะครับ ที่มันใช้ไม่ได้นะ ที่มันปลูกขึ้นมานะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ถมลงไป อ่า คือว่าเราถมนะ มันจะเป็นต้นหญ้าอย่างเงี้ย มันใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้นไม้ อย่างเงี้ยก็ใช้ไม่ได้นะครับ จะเป็นพวกที่มันเศษ เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่มันไม่ขึ้นมานะครับ ลองดูนะ อาจจะเป็นอย่างเงี้ย ถมไว้ อ่า ถมไว้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นอนครับ นอนหนึ่งคืน อ่า พอนอนเสร็จครับ ยังขุดไม่ได้นะครับ ถ้าขุดมามันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง มันยังใช้ไม่ได้ นะครับ มันยังเป็นเหมือนเหมืองอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เราต้องออกเกมก่อนนะครับ อย่างเช่น ไปเมนูอ่ะ แล้วก็โหลดใหม่ โหลดใหม่นะครับ ต้องโหลดใหม่อย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่โหลดมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ อ่ะ พอโหลดมาแล้วนะครับ ขุดเลย ลองดูนะ นี่นะครับ นี่ก็เก็บขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ใช่กล่อง มันจะเป็นกล่องเหลืองนะครับ นี่เก็บขึ้นมาเลยเป็นแผ่นดิสนะครับ นี่ ได้แล้วครับ ทีนี้ก็เอา สว่านหรือ pickaxe มาขุดได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็ได้ของนะครับผมนี่คือวิธีการฟาร์มเหมืองแบบ แบบไม่ต้องใช้ตัวสแกนนะครับ แต่ว่าใช้แค่ไอตัวข้ามวันข้ามคืนแค่นั้นเอง แล้วเราก็ต้องโหลดใหม่ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ลองทำกันดูก่อนอัปเดตนะ ก่อนอัปเดตนะ อันนี้ห้าร้อย นั่งทำห้าร้อย ครึ่งครึ่งครึ่งชั่วโมงได้มั้งเหนื่อยอยู่ โอเคครับ ลองดูครับ ก่อนอัปเดต